กราบสวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด ไม่ใช่รายการกู และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีแห่งเด็กบอร์ด อี พี ที่ ลืมอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับนะ ก็จะมีท่ามาแนะนำทุกคนนะครับเป็นท่าที่ถูก request มาจากน้องๆถามกันมาบ้างตุ้ยถามกันมามากมายนะครับว่านะครับผม Ollie เป็นแล้วผม เอ่อเริ่มที่จะทำท่า flip ท่า pop shove it อะไรต่างๆได้แล้วผมอยากมีท่าขึ้นอุปกรณ์มากครับนะนะแนะนำท่าขึ้นอุปกรณ์ เท่ๆให้หน่อยนะฮะก็ไปเลยวันนี้แปดท่านะครับท่าขึ้นอุปกรณ์ทั้งแปดท่านี้นะครับเป็นท่าเรียกว่าพื้นฐานพื้นฐานเลยนะของการขึ้นอุปกรณ์นะครับใช้ อุปกรณ์บนแผ่น Skateboard ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงกลาง truck สอง truck nose tail นะครับก็คือใช้ หมดเลยทั้งแผ่น Skateboard นะครับก็คือด้านข้างล่างนะไม่ใช่ด้านกระดาษทรายมากายนะแล้วก็ด้านกระดาษทรายเป็นท่ายากขึ้นอีกนะครับก็ทั้งแปดท่านี้จะมีท่าอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะฮะว่ามีท่าอะไรบ้าง ท่าที่หนึ่งเลยนะครับ BoardSlide BoardSlide คืออะไร BoardSlide ก็คือการ BoardSlide นั่นแหละครับ BoardSlide ก็คือเอาบอร์ดด้านนี้นะครับสไลด์ไปนะครับบนอุปกรณ์นะครับก็คือจริงๆท่านี้เรียกว่า backside boardslide นะครับพอเราหันหลังเข้าอุปกรณ์นะครับเราก็บิดแผ่นเข้าไปเก้าสิบองศานะครับแล้วก็สไลด์ไปกับอุปกรณ์นะครับเรียกว่า BoardSlide นะครับท่านี้มีความยากนะครับนิดหน่อยนะครับเป็นเป็นท่าแรกๆที่ทุกคนจะทำได้เป็นท่าแรกที่ทุกคนขึ้นอุปกรณ์เอาง่ายๆท่าแรกนะครับ BoardSlide เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีละกันครับสำหรับท่า BoardSlide นะครับ ท่าที่สองนะครับเรียกว่า front side board slide นะครับ front side board slide เหมือนกันแต่ว่าหันหลังไป อย่างนี้นะครับพูดไปนะครับ front side board slide นะครับท่านี้ยากกว่า BoardSlide นะครับเพราะว่าต้องหันหลังแล้วก็สไลด์บนราวเหล็กไปหรือ fun block หรือขอบอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับแล้วคุณจะมีติดตัวไว้ฝึกไว้ต่อจาก BoardSlide นะครับหลายคนก็ กลัวท่านี้นะครับเพราะว่ามัน มองไม่เห็นมันหันหลังสไลด์ไปมีความอันตรายนะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้ทีแล้วกันนะครับ frontside boardslide แต่ว่าคนที่ อยากฝึกก็ฝึกได้ท่านี้นะครับ ท่าที่สามนะครับเรียกว่าท่า ห้าสิบ ห้าสิบ grind นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ grind คืออะไรก็คือการ ก็คือเหมือนเรา ollie ขึ้น front box นะครับแต่เราให้เราไปเกาะที่ขอบ front box ราวเหล็กหรืออุปกรณ์นะครับโดยใช้ truck ทั้งสองด้านเนี่ยเกาะไปที่ขอบอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ grind มันก็จะกายไปนะครับผม ท่านี้มีความง่ายหลายๆคนทำได้ก่อน boardslide ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าหลายคนที่ ollie ขึ้น front box บ่อยๆก็จะทำได้ก็คือให้เล็งไว้ที่ขอบแล้วก็ ollie ขึ้นไปเกาะนะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้ทีละกันครับ ห้าสิบ ห้าสิบ grind ง่ายนะครับควรฝึกติดตัวไว้นะครับสำหรับคนที่ ollie แน่นแล้วนะครับ ท่าต่อมานะครับ backside ห้าสิบ ห้าสิบ backside ห้าสิบ ห้าสิบ grind นะครับเหมือนกันครับแต่ว่าเข้าด้าน back ท่านี้ยากกว่า frontside ห้าสิบ ห้าสิบ grind นะครับเพราะว่ามันหันหลังเข้าอุปกรณ์หลายๆคนทำไม่ได้นะครับยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันความน่ากลัวมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้อีกทีแล้วกันนะครับท่านี้มีความอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างจะยากก็ค่อยๆฝึกไปแล้วกันนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ grind นะครับหลักการเดียวกันเหมือนกับ front แต่ว่าเข้าด้าน back หรือหันหลังเข้านะครับ ท่านี้ก็ได้น้องนิวปิติชัยนะครับมาทำให้นะครับ backside ห้าสิบ ห้าสิบ grind แบบแน่นๆยาวๆลากล่ากันไปเลยนะครับ ท่าต่อมานะครับเรียกว่า nose slide nose slide คือการเอา nose ด้านนี้นะครับไปสไลด์กับขอบ ต่างๆนะครับจะเป็นเหล็กหรือจะเป็น fun block หรือจะเป็นขอบปูนก็แล้วแต่ท่านี้เรียกว่า nose slide slide ไม่ยากนะครับหลักการการขึ้นเหมือน boardslide นะครับก็ควรฝึกติดตัวไว้นะครับแรกๆก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันจะเล็งไม่ค่อยถูกนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนอีกทีแล้วกันสำหรับท่า nose slide ก็มีคนขอมาด้วยนะครับไม่ยากนะครับ nose slide ก็ไปฝึกติดตัวกันไว้นะครับ ท่าที่หกนะครับท่า tail slide นะครับ tail slide ก็คือ เอาด้าน tail นะครับสไลด์ไปกับขอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือเหล็กนะครับก็คือท่านี้มีความยากกว่า nose slide นะครับเพราะว่าเราต้อง ollie และบิดเก้าสิบแล้วก็ให้ tail ไปแปะกับอุปกรณ์พอดีแล้วมันก็จะสไลด์ไปด้านหน้านะครับ ท่านี้มีความอันตรายนะครับเพื่อนผมก็เจ็บท่านี้มาหลายคนนะครับเพราะว่าเวลาเข้าไปอุปกรณ์มันอาจจะทำให้มันลื่นแล้วมันก็จะทำให้เหวอได้นะครับก็ค่อยๆฝึกแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ฝึกได้กล้าฝึกก็ลองฝึกดูนะครับ tail slide ท่าที่เจ็ดนะครับเรียกว่า five-o grind five-o grind คือท่า grind truck หลังนะครับ truck เดียวตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายๆที่เรายกล้อ manual นะครับแต่ว่ามันจะโดน truck ด้วยนะครับก็คือขึ้นมากายบนอุปกรณ์นะครับมันก็จะเรียกว่า five-o grind ท่านี้อันตรายนะครับหลายๆคนกลัวท่านี้ไม่กล้าฝึกท่านี้นะครับหลายๆคนก็เจ็บกับท่านี้มาเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะเจ็บกับท่านี้มาเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดถ้าเกิดขึ้นผิดเนี่ยเราขึ้นผิดเราตั้งขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับมันจะทำให้คุณหงายหลังแล้วมันจะแบบเอาไม่ออกอ่ะคือเข้าใจว่ามันจะติดแล้วมันก็จะลากคุณไปจนสุดอุปกรณ์แล้วคุณก็ตกลงมากระแทกกับ fun block ดากกระแทกบล็อกหลังกระแทกบล็อกมั่งแล้วเราคนเลยกลัวท่านี้เลยนะครับไม่เลยไม่กล้าเล่นเลยก็เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีแล้วกันครับสำหรับ five-o grind ครับแต่สำหรับคนที่ทำได้ก็ลองไปหัดไปฝึกดูนะครับ five-o grind เท่ครับดีแจ่มควรต้องมีไว้นะครับ และก็ท่าสุดท้ายท่าที่แปดนะครับเรียกว่า crooked grind crooked grind คืออะไรคือการที่เรา grind นะครับ truck หน้าเราช่วงนี้นะครับแล้วก็ใช้โดน nose มันจะโดนด้าน nose กับ truck ด้วยนะครับก็เรียกว่า crooked grind มันจะสไลด์ไปมันจะถือลำบากว่ะอย่างนี้ครับก็คืออันนี้คืออุปกรณ์นะครับก็จะไป grind ไปอย่างนี้เห็นไหมมันอ่ามันจะเอียงๆแล้วก็ grind กับขอบอุปกรณ์ไปหรือ fun block ไปนะครับท่านี้ไม่ใช่ nose grind นะครับ nose grind จะเป็นการ grind ที่โดน truck ด้านหน้าแต่มันจะไม่โดน nose ตรงนี้เลยนะครับถ้า nose grind ที่ perfect จะคล้ายๆ nose manual บนขอบนะครับจะไม่โดนอ่า nose เลยมันเลยยากนะครับนะเลยแนะนำให้เล่น crooked grind ก่อนนะครับเป็นท่าที่สวยงามเท่นะครับแล้วก็เป็นท่าที่เรียกว่าอะไรทำลงมาอาจจะเรียกกรรมการอ่ะมันจะเรียกกรรมการเรียกมาทำอะไรกรรมการเรียกคะแนนจากกรรมการได้นะครับถ้าเอาไปใช้แข่งนะครับไปฝึกดูนะครับ crooked grind คือต่อยอดมาจาก nose slide นะครับขึ้นคล้ายๆกันนะครับไม่ยากแต่สวยงามนะครับแล้วก็ไม่ได้อันตรายนะครับท่านี้นะครับก็สำหรับ crooked grind ก็ขอบคุณน้องนิวปิติชัยเหมือนเดิมนะครับที่ส่งคลิปมาให้นะนะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เอาท่าทั้งแปดท่าเนี่ยนะครับที่แนะนำลองไปฝึกไปหัดเล่นดูก่อนละกันนะครับทั้งแปดท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับถ้าคุณทำได้หมดคุณก็เรียกว่าอะไรไปท่องยุทธจักรได้แล้วรวมกับท่า flat ground เก้าท่าที่น้าสอนไปนะครับก็จะเอา nollie ออกนะครับหรือเอา fakie ออกไปก่อนก็จะได้อ่าเจ็ดท่ารวมกันนี่อีกแปดเป็นเท่าไหร่อ่ะเยอะแล้วสิบห้าท่าแล้วนะฮะก็คือไปเล่นอุปกรณ์ไปเล่นที่ park หรือไปที่อื่นได้เลยนะครับแล้วแบบทรงดีเลยนะครับมีท่าเล่นแหละเยอะแยะแล้วเราค่อยฝึกต่อยอดกันไปนะครับก็สำหรับคนใหม่ๆนะครับน้องๆหนูๆที่อยากจะฝึกท่าพวกนี้นะครับคือน้ายังไม่ได้มาสอนก็ไปดูช่องคนอื่นก็ได้นะครับดูช่องคนอื่นก็แนะนำให้ไปดูคนที่เขาทำท่านี้ได้ ชัวร์ได้แม่นยำบอกวิธีการขึ้นได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าท่า slide and grind พวกนี้มันเป็นท่าที่ทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะแนะนำให้ไปดูช่องยูทูบเบอร์ท่านสเก็ตท่านอื่นหรือโปรสเก็ตที่เขาสอนได้ถูกต้องนะครับท่าทางที่ถูกต้องมันจะได้ไม่เกิดอันตรายกับคุณหรือมันถ้าเกิดมันก็เกิดน้อยที่สุดนะครับ อ๋อแล้วก็ขอบคุณคลิปสำหรับน้องนิวปิติชัยนะครับสำหรับท่า back ห้าสิบ ห้าสิบ grind แล้วก็ crooked grind นะครับใครที่อยากเล่นสเก็ต ตอนเช้าๆแปดโมงที่พระรามแปดนะครับหรือใครชื่นชอบท่าสเก็ตลอยๆท่าสเก็ตเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับสไตล์ เก้าสิบ หน่อยๆนะครับผสมผสมกับยุคปัจจุบันก็ไปดูน้องนิวได้นะครับใน Facebook ของเขานะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเขาจริงๆนิวลงคลิปใน Facebook ค่อนข้างจะเยอะกว่า YouTube นะครับ <laughs> เพราะมันไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับก็ไปติดตามได้นะครับที่ Facebook หรือ YouTube ของนิวเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ Facebook กับ YouTube ของนิวไว้ให้นะครับก็ไปติดตามน้องได้นะครับให้กำลังใจกันนะครับสำหรับนักสเก็ตหน้าใหม่ๆนะครับฝีมือดีนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายไปฝึกกันดูนะครับท่าแปดท่า slide and grind จะได้เท่ๆจะได้ขู่ๆไปช่องจูจะจักกันได้ บ๊ายบาย